อย ใช่ เมื่อกี้ไม่ใส่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ระวังมันโดนตรง นี่ไข่ปิ้งนะคะ
มีปลาหมึกปลาหมึกสดย่างจ้า
ปลาหมึกนะ เอาไปลง YouTube นะคะ
จ้าหมึกสดย่างก็ ยังไม่ได้สด
ปลาหมึกย่างก็มีนะคะ วันนี้แล้วก็มีไข่ปิ้งนะคะ มีขนมนางเล็ดด้วยนะคะ
เล็กจ้า
มีกุ้งแห้งด้วย มีแม่ค้าหลายเจ้านะคะ วันนี้อันนี้จะลง YouTube นะคะ มีไส้กรอกด้วยนะคะบาวาหมูปิ้งนะคะ ก็มี อืมปลาร้าโอ้โหส้มตำนะคะ มีแคบหมูด้วยนะคะ นี่น่ากินมาก แม่ค้าคนสวย
สวัสดีค่ะ
นี่น่ากินไหมทุกคน เชิญชวนกันมาเยอะๆนะคะ วันนี้ฝนตก โอ้ยไม่รู้จะมีลูกค้าไหม <laughs> ข้างในก็จะเข้าไปอยู่ สวัสดีค่ะพี
สวัสดีค่ะ
่สีพาย
ก๋วยจั๊บจ้า
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บอร่อยนะคะ วันนี้มาด้วยนะคะ
จ้ามาช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ
ปลาหมึกแห้งด้วยนะคะปลาหมึกแห้งด้วยนะคะมีปลาหมึกแห้ง
เออเต่าน้องยังไม่เอาเต่ามาให้เลย
นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้แบบนี้
แต่คนคนขายไม่โบราณนะคะ
แบบนี้อร่อย แคบหมูโบราณแบบนี้อร่อย
โล
อันนี้มาจากไทยเลยนะคะปลาหมึกจากเมืองไทยเลยนะคะ
จ้า
มี
แหนมคุกค่ะ
มีแหนมคลุกนะคะ
เนี่ยถ่ายป้ายเนี่ยน้อง
มีแหนมคลุกอ่าแหนมคลุกแล้วก็มีแหนมแหนมตุ้ม
อืม
อ่าอันนี้เป็นก๋วยจั๊บ
จับจ้า
ก๋วยจั๊บเป็นถุงๆนะคะ
นี่ค่ะ
นี
เครื่องแน่นๆจ้า
่ เครื่องแน่นๆเลย นี่ตามนี้เลย ซาลาเปาแฟนซีนะคะ
หนาว
ว้าว โอ้โหน่ากินมากทุกคนเดี๋ยวจะลง
นี่ ไปหลังเลย
YouTube ลง Facebook
เออไปหลัง
ให้ทุกคนได้มา อุดหนุนกันนะคะ ขนมจีบซาลาเปาโอ้มีเยอะแยะเลยนะคะทุกคนโอ้น่ากินมากน่ารักมาก
ไปข้างหลังหรือไปข้างหน้าแล้วกูจะเข้าตามไหนล่ะ
มันน่ารักมาก มีหลายอย่างมากมายให้เลือกหลายหลายหลายไส้นะคะทุกคนอยู่ในกล่องนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าไส้นะคะ
เออเดี๋ยวเปิดเอาตรงนั้นเข้า อีกไปอีก
ขนมจีบกุ้งมีช็อกโกแลตนะคะ
เอานี่ออก
ถั่วแดงนะคะมีใบเตย
มีทุกอย่างจ้ะ
วานิลา
อ้าวมาแล้วนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าขอถ่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอถ่ายวิดีโอ
Hello how are you?
ขอถ่าย ขอ
I'm fine, thank you.
ขอขอถ่ายวิดีโอลง YouTube
โอเคค่ะ แหนมปิ้งไส้กรอกแหนมซี่โครงหมูค่ะ
อุ๊ย แหนมปิ้งน่ากินมาก แหนมปิ้งน่ากินมาก
เออมี ของแม่เตี้ยค่ะแหนมแม่เตี้ย
ของแม่เตี้ย
ยายธันวาอุ่นค่ะ
คนสีเกตนี่ทำอาหาร
คนศรีสะเกษ
แซ่บอร่อย
โอ้ยมัน
ศรีสะเกษ
เข้ากล้องเขาแก้วไหนล่ะแหนม
เอ้ยน่ากินมากอันนี้เป็น
อ่าแหนมกับส้มบัว
แหนม อันนี้แหนมกับส้มบัวนะคะ
โอ้ย มากับสายฝนมันนี่บุญบังไฟบ่เล่นขี้ต้มกันบ่มันนี่
เลนขี้ต้ม มาระกู ฮัลโหล
Terve! Asentaja.
โย่บะ
กล้วยกล้วยทอดทอดมันปลา
อันนี้กล้วยทอดนะคะ
กล้วยทอดทอดมันปลา
กล้วยทอดทอดมันปลา
กล้วยงอมๆเลยนะจ๊ะวันนี้
วันนี้ทำไมกล้วยงอมจ๊ะ
นี่ ก็คนคนขายก็งอม กล้วยก็เลยต้องงอมตามคนขาย
คนขายก็งอม อันนี้เป็นกล้วยแขกนะคะกล้วยทอดนะคะ
กล้วยจ้ากล้วยทอด กล้วยน้ำว้าทอดค่ะ กล้วย ครั้งที่แล้วขายกล้วยทอดกลางหิมะวันนี้ขายขายกลางสายฝน
Mustia banaaneja.
โผดพ่ายโผดโพ่เนาะนี่เป็น
ยำแหนม
แคบหมูยำแหนมนะคะ
เนี่ยยำแหนม
ยำแหนมคลุกนะคะทุกคนนี่น่ากินไหม แม่ค้าก็แม่ค้าบุรีรัมย์
นี่ยังไม่เสร็จนะ บุรีรัมย์เปิง
<laughs> แม่ค้ามาจากบุรีรัมย์นะคะ อันนี้คือเต้าหู้เหรอ
เออลอดช่อง
รถช่องรถช่อง
อ๋อลอดช่องอ๋อลอดช่องอืม
ลอดช่องเขียวลอดช่อง ลอดช่องใบเตย
ยำมะม่วงก็มีนะคะ
ยำมะม่วงนะคะเปรี้ยวปากมากเลย
ผู้ใดแห้งมาได้จ้า
นี่ ยำกันสดๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน นี่ตลาดนัดฟินแลนด์นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูตลาดนัดนะคะ บรรยากาศบรรยากาศดีมากทุกคนแบบว่า เอ่อฝนตกพรำๆสดชื่น สดชื่นนะคะ ทุกคน อันนี้สาวพาพาเพลิน สาวพาพาเพลิน
เอาสวัสดีค่ะ
ขอลง YouTube
เอาเจ๊เพน
ขอลง YouTube หน่อยนะคะ
ค่ะได้ค่ะแหนมหนองคายค่ะ
แหนมหนองคายนะคะแหนมตุ้มนะคะ อุ้ยน่ากินมากทุกคน
ค่ะแหนมตุ้ม อันนี้ไว้ให้ชิมได้ค่ะ
อื มให้ชิมได้โอเค
อันนี้ให้ชิม
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาชิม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 อันนี้
โอ้ย มาหอดกับเสียซิมโหลด
อันนี้ อันนี้สูตรใหม่นะคะ ทดลองดู
อืม
อันนี้คือหมูทอดไร้มัน
โอ้แซ่บ
ไอ้ทอดไอ้ติดมันอันนี้
กรอบ อืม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 
อันนี้ไร้มัน มีสองสูตรค่ะ
ชอบมีมัน ชอบมีมันมันไร้มันไม่ค่อยชอบกิน
เอาก็ลองชิมให้หน่อยสิคะไหนๆจะลง
อืม
YouTube แล้ว
อืม โอเค
ดูหน้าแม่ค้าก่อนนะคะ
มาแค่สวยค่ะแม่ค้าสวย
ปากบ่แดงคิ้วบ่กองออกบ้านบ่ได้กายผ้านี่ล่ะ
อืม ยังไงก็อันนั้นอร่อยกว่า
อันไหน
อันอันเนี้ยอืม
อันนี้บอก อันนี้สูตรใหม่คุณแม่ทำเนี่ย
เราชอบเราชอบอันนี้มากกว่า
เนี่ย เนี่ยน้องทำเนี่ยสูตรใหม่
อืม อันเนี้ยชอบกินมากกว่าอืม
ใช่อันนี้ว่าให้ชิมเลย แต่ว่าเราก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวมาอุดหนุน เดี๋ยวมาอุดหนุน
โอเคค่ะ มีหลายอย่างนะคะส้มตำถั่วส้มตำอันนี้มีหมดเลย
จ้ะ มีบ้างมีขายอะไรบ้างคะวันนี้
โอ้เก้าอย่างเมนู
อืม
เดี๋ยว จัดเสร็จแล้วก็นั่นแหละค่อยว่ากัน
อืม เออ โอเค เพราะว่าแม่ค้ากำลังเริ่มมากางเต็นท์นะคะทุกคน
มามามากินตำถั่วนะคะ
บรรยากาศก็ดีดีวันนี้มันสุดยอดเลยขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าจอร์จวันนี้
สามใจ
<laughs> ไม่มีอะไรจะพูด ขอบคุณพระเจ้า <laughs> เอาเจอกันเอาเจอกันเอาที่นี่ยูทูบเบอร์เจอกัน <laughs> ยูทูบเบอร์เจอกัน <laughs> ร้านนี้น่ารักสุดเลยน่ารักสุด นี่และร้านนี้ก็คือร้านพี่เพนเองนะคะ มีไส้กรอกอีสานนะคะ มีไก่แดง มีหมูปิ้งกะทิสดนะคะ อันนี้คือรูปพี่เพนเองนะคะ <laughs> รูปตัวเองนะคะ อันนี้โปรโมทร้านตัวเองนะคะ เป็นบูธของตัวเองเนาะ นี่พ่อใหญ่ก็กำลังช่วยกันนะคะ กับน้องๆนะคะ กำลังช่วยกัน อ่า ปิ้งนะคะ เริ่มจะปิ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกค้ามานะคะ เดี๋ยวฝนหยุดนี้ลูกค้าก็จะเริ่มมาอุดหนุนแล้วนะคะ ปลุกลูกค้าตื่นขึ้นมานะคะ ตื่นขึ้นมาอุดหนุนได้เลย
ยามมันย่ามไปเที่ยว ด้านหลังมานี่มันมีหลังคาบ้าน พอดีเลย น่ากินมากเลย ระวังมันโดนตรงนี้ด้วยลูกด้วย มันสุกแล้วมั้งพี่ สุกแล้วแต่มัน พี่ทาแล้วใช่ไหม
อืม คิดว่าเก็บได้ละ
อืม ทาแล้วก็เก็บไป ไม่แพงนะ แพง ได้อยู่หมายถึงว่ามันหาไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ แล้วแต่ว่า ที่ว่าสีส้มสีเหลือง สีส้มค่ะ
แม่เพิ่งพลิกไม่ใช่เหรอ แล้วพลิกมามันเลยไม่ไอ้นี่
กับ พลิกดูแบบ พลิกพลิกพลิกเอาวิดีโอ อันนี้คือไก่
ที่หนูอยากได้ กรอบหนึ่งโล
ได้
แล้วก็เอาข้าวเหนียวถ้าแม่ว่าแม่ก็เอาแวะไปให้
เออได้
ไม่ต้องมีนู่นย่างคุณย่างนะ ไม่ไหนก็เอา แต่ก็ร้อนอยู่ปะนะ
ก็ย่างเพิ่งเสร็จ
มันเย็น
เย็น ก็ย่างเรื่อยๆเนาะ
แม่มีวงลายไหมอ่ะ
ด้านหน้า
อ๋อฝั่งนี้เหรอข้างหน้า
เอามาข้างหน้า
มั้ง
ต้องบอกด้วยนะว่าพี่ชายหรือพี่หญิงอ่ะ
ย่างกันหอมๆใหม่
สะดุ้งเลยนะ
ๆใช่อยู่ เพราะเมื่อกี้ไม่ใส่ไม่เห็นเป็นไรเลย
บริการตัวเอง จะได้อร่อย เล่นจะได้อร่อย พี่ชายหนูทำงานเหรอ
ใช่ ยาวให้พี่ไง
ไม่ พี่ชายแฟนพี่
แปด
อ๋อ ใช่ ยาวเหมือนกันอันนั้น
ก็น่าทำ อันนี้อันนี้เป็นสะโพกก็น่าโคตรจี ข้าวเหนียวตับ เอาแล้วเนาะ
ช่วยลงไหน
สองเนาะ
ปากก่อนนะ
แม่จะออกยังไงเนาะ
สวัสดีค่ะพี่แพ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ามิว นู่นตาระโมเสื้อเลย
เราก็มาหกโมงทุกวันนั่นแหละทุกครั้งนั่นแหละ แต่นี่มันฝนตกเราเลยมาไม่ได้ ตาฝนติดฝนอยู่ ยายจะย่างหมูให้เสร็จก่อนเขาย่างไก่
อืม
ก็สองสอง ได้ใช้ไฟแบบนี้ ต้อง
มีมีขิงมีผักด้วยนะหยิบเอา ไม้ละสอง อันนี้ไม้ใหญ่ อันนี้ไม้ละห้าจ้ะอันนี้เป็นเป็นสะโพก เนื้อสอง มันเป็นเขาเรียกว่าไอ้สะโพกเนาะ ว่ามัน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 มีลูก ข้าวอยู่ไหน ข้าวเอาไป ข้าวหนึ่งห่อ สองจ้ะ
ชอบปลิวนะ ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นลูกชิ้น
ดาวติ๊กตอก ขายของ เอาไปสองร้อย สองร้อยเท่าไหร่ ดาวติ๊กตอกโลอยู่
กินหมูไหม กินหมูไหม
ออนไลน์ในดาว
แล้วก็ไปแวะไปร้องคาราโอเกะ
ไข่มุกด้วยค่ะ
ไออะไรอีกนะเธอไมโลเนาะ
ขอถ่าย ขอถ่ายลง YouTube ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ จัดไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะ พร้อมดังค่ะ
คุณแม่น่ะ คุณแม่กำลังทำ YouTube ได้หกเดือน
ได้ค่ะ เอาสวยๆนะแม่
สวย อันนี้จะเป็นน้ำแข็งใสโบราณใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะน้ำน้ำหวานค่ะผู้ร้านผู้หญิงขายน้ำค่ะ
หรือเป็น เป็นเป็นน้ำหวาน ผู้หญิงขายน้ำนะคะร้านนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงขายน้ำ
หวานทุกแก้วค่ะ การันตีของน้ำตาลค่ะ
แม่ค้าคนสวย แม่ค้าคนสวยขายน้ำจ้า ผู้หญิงขายน้ำมาซาน นี่มีหลาย มีหลายรสชาตินะคะ มีมะนาวแคนตาลูปเก๊กฮวยกาแฟ ชาไทยนมเย็นกาแฟ ช็อกโกแลตนะคะ มีทีไมโลด้วย เผือกหอมด้วยนะคะ มีทุเรียนด้วยนะคะ อ้ายแดดออกคือร้อนแต่บัดนี้
เพลงอะไรเพวะซัน ใส่อะไรอยู่บอก ศูนย์อะไร กองเลย อันไหนที่มันไม่ไหม้เราก็เอาลงข้างล่าง อย่างเงี้ยเราก็หักลงข้างล่างเอาไว้รองเครื่อง เออเอาไว้รองเครื่อง มาถ่ายก็มาถ่ายตอนไม่ใส่ถุงมือเนาะทีนี้ก็ได้ ไหนล่ะ เอาไปไว้ที่ไหนแล้วถุงมือเนี่ยลืม
เอาเอาทางเอาเอาทางวาง เอาวางถ้าจะเอาวางเอาทางหนังมันวางโชว์
ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย เที่ยงแล้วเที่ยงครึ่งแล้ว จะไปแล้วเหรอ ขี้เกียจไป แม่เอาเอาให้เดียยัง
ยังอะไรนะ อะไรนะเอาสวัสดีจ้า คุณจุ๋มสวัสดีจ้า
คุณจุ๋มไม่มีคุณหรอกค่ะ จุ๋มค่ะ
<laughs> จะเรียกนำหน้าให้แบบสละสลวยหน่อย
ค่ะ จุ๋มพอค่ะ จุ๋มพอ ไม่เอา นั่นคืออะไรอ่ะ
อันนี้ไก่
เนื้อใช่ปะ
เป็นเนื้อเนื้อสะโพกแต่ไม่มีกระดูกใช่อันนี้มีกระดูกด้วย
มีกระดูกด้วย
อ่า มีแทะกระดูกด้วยอันนี้ห้า
ขายไงคะ สองอันค่ะ
อันนี้ห้าสองอันใช่ไหม
มีข้าวเหนียว
คือ
ข้าวเหนียวสองด้วยค่ะ
ข้าวเหนียวสองข้าวเหนียวสี่ยูโร เดียไม่รู้เอาอะไรนะเมื่อกี้เดี๋ยวแม่ทวนแม่ใหม่
อ๋อเดี๋ยวเอาบอก
สิบสี่ สิบสี่ ไส้กรอกสาม
อือหือ ไม่ต่างกัน ปีกสองตับสี่
ปีกไก่สอง
เอาผักให้แกด้วย
ผักอะไรบ้าง
ผักขิง
อ่า
ไม่
ผักกับ
ก็เอาถุง
ตาแดงแมงดา ปลาร้าผัด ปลาย่าง
แล้วเอาถุงน้ำอีกสอง
ฮะ
อาปลาร้ามีหมูกระจกมีไก่มีอะไร
ถุงน้ำมาสอง สองถุง
ถุงถุงหิ้ว
อือฮะ สอง
คิดตังค์เลยนะอันนั้น ชิ้นจิ้มเลยจ้ะจิ้มเลยดิ เรือไหน นี่เรืออะไร
มีแต่คนไปดู
หมู กินหมูไหม ฉัน อร่อยมาก
Never you go
อ่ะ Never enough.
นุชนุชยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย เหรอ
ไปต่อเรือที่
อุ้ยรถที่เอาจำได้ไหมที่พี่ซื้อรถอะตอนนั้นห้าศูนย์สาม ออกใช่ไม่ได้ซื้อตั้งแต่ซื้อวันหน้ามันไม่ออกมันออกมันมันบอกว่านี่ <laughs> ออกก่อน
โอ้
โอ้ยก็เสียดายเลยอะ
หิว
ข้าวเหนียวก็มีนะ
เพื่อนพี่ถูกสามแสนเนี่ย เออถ้าเงินพินเงินเงินไทยอะสามแสนไม่เกี่ยวกับเงินเงินแล้วคือเงินฟินอีก ซื้อในเว็บอีกนะ
อยู่อยู่ที่ไร
แล้วไม่อันด้วย
ไม่หิว
ไม่หิว
กินไก่ไหม
เอาไก่ไหมเอาไก่ไหม
เสียดายเลยอะ
ไก่ไหม ไม่เอาไก่เอาแค่นี้
พี่ไม่เห็นนุชหรอกพี่เห็นแก
อ้าว
สิบสองจ้ะ
ไม่เห็นนุชเห็นแก
สองค่ะ หกไม้
เสร็จแล้วก็จะลงไปทำงานนั่นแหละ
เอาอีกเอาอีกเอาให้ถึงยี่สิบ
ไปไปเลยเนี่ย ไม่เลยเหรอ
มากับใครหนูอยาก
ลูกสาว เสร็จนี่ก็จะไปทำงานต่อ
แปดมาสี่ไม้ไง เออไม่ใช่หมู
วันนี้หยุดไปไปเฮล ไปจากสนามบินไปเฮล
กลับมาแล้วเหรอ มาช่วยแม่ขาย หนูโอนโมบายเพย์
ได้ค่ะได้ นะ
อ๋อ วันนั้น กลับจากกันไปเรือกันมาเมื่อที่มีงานที่ก้ามปี
เออ
หนูแวะนั่นแหละแต่ว่าเจอแต่ลูกสาวไม่เห็นพี่เพน
พี่ไปร้องเพลง
อ๋อ หนูก็ว่า
มันค่ำแล้วใช่ไหม
หนูก็ว่าหน้าคุ้นๆเนี่ยหนูก็คุ้นๆ
ค่ำค่ำใช่ไหม
ใช่ค่ะเย็นแล้ว
ค่ำค่ำนั้นคือใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมพี่ไปร้องเพลงแล้วของมันว่าง
ใช่
<laughs> ไม่มีอะไรเลย ที่เวทีนู่นร้องเพลงให้เขาเต้นกันตึมๆ
ยี่สิบนะคะ
จ้า
โอนไปแล้วนะ
จ้าโอเคจ้ะ
ค่ะ
ไม่ได้ต่อไปเลย
โอ้นี่แหละแค่นี้แหละมาเพื่อสิ่งนี้
แต่เตาเนี้ยมันย่างสวย เตาเนี้ยมันมัน ไฟมันทั่วถึงเตาเนี้ยย่างสวย
ปิดได้แล้วแม่
นี่เหมือนเหมือนที่ไทยทุกอย่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ